คุณค่ะ
おー、すごい。
レンコン
レンコンも入ってるじゃん。
สวัสดีค่ะทุกคน ได้อะไรกินข้าวกันคะป้าแป๋วก็ไม่รู้จะกินอะไร เบื่อเบื่ออาหารช่วงนี้อากาศก็กำลังอุ่นๆ เริ่มจะอุ่นแล้วค่ะ บางวันก็มีถึง 28 องศา 27 องศาแล้วค่ะ บางวันก็ 13 องศา 12 องศานะคะ เพื่อนป้าแป๋วค่ะเขาอยู่อีกจังหวัดหนึ่งนะคะ อยู่อีกจังหวัดหนึ่งค่ะ ส่งหน่อไม้มาให้ป้าแป๋วแถวบ้านเขาหน่อไม้เยอะค่ะ หน่อไม้สดๆค่ะ ช่วงนี้หน่อไม้ญี่ปุ่นก็ออกเริ่มจะหมดแล้วแหละ แถวบ้านเขามีเยอะเขาก็เลยส่งมาให้ป้าแป๋วค่ะ ส่งมาให้2 ครั้งแล้วส่งมาให้เยอะเลยป้าแป๋วก็แจกค่ะ แจกแถวบ้านแจกเพื่อนมั่งแจกอะไรมั่ง ที่เหลือนะคะป้าแป๋วว่าจะทำเป็นหมกหม้อค่ะ หมกหม้อหน่อไม้ ใครอยากกินมั่งคะ <laughs> หมกหม้อหน่อไม้แล้วก็ทำเป็นต้มจืดใส่กระดูกหมูค่ะ ว้าวถึงแล้วนะอาริงาโตขอบคุณค่ะ
おー、すごい。
レンコン
レンコンも入ってるじゃん。すごい。でっかい。おっ、
โอ้
あら。
เพื่อนส่งหน่อไม้มาให้อีกแล้ว ดูมีแต่หน่อใหญ่ๆ แล้วก็หัวบัวด้วย เต็มกล้อง โอ้โห ดูสิ หน่อไม้ ใหญ่มาก แจกค่ะแจก เดี๋ยวจะแจกเพื่อน แจกเพื่อนบ้าน อือหือ หน่อเบ้อเร่อเลย เอาไปแบ่งปันเนาะอากิเนาะ ส่งมาให้เยอะเลยค่ะ ส่งมาตั้ง2 ครั้ง ป้าแป๋วก็แบ่งๆเพื่อนไปกินแบ่งเพื่อนบ้านกันไปค่ะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวที่เราแช่นะคะ โมจิโกเมะ เครื่องปรุงที่ป้าแป๋วจะปรุงวันนี้นะคะ ก็มีน้ำยะนางกะทิป้าแป๋วจะใส่กะทิด้วยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบกะทิก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แล้วก็มีพริกแกงนะคะ เครื่องแกงค่ะ ก็มีพริกตะไคร้แล้วก็หอม แล้วก็มีนี่ค่ะข้าวเหนียวแช่ แล้วก็มีหมูติดมันนะคะ บ้านเราก็จะใส่หมู3ชั้นเนาะอันนี้ป้าแป๋วใส่เป็นคอหมูค่ะ มีติดมันด้วยจะอร่อยนะคะ น้ำตาล น้ำปลา ปลาร้า ปลาร้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ผงชูรส ผงชูรสก็เหมือนกัน ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ตาล นี่ค่ะป้าแป๋วก็กะเอาใครชอบรสชาติแบบไหนเราก็กะนะคะ น้ำปลา น้ำปลาก็กะเอาค่ะ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะก็แล้วแต่ใครก็กะเอานะคะ แล้วก็หมูนะคะ เราก็ใส่เข้าไปเลย ผงชูรส พริกแกงนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แต่ข้าวเหนียวแช่นี่นะคะ จะทำให้ความเหนียวหนืดอร่อยค่ะ แล้วแต่ใครชอบนะคะ บางคนก็ไม่ใส่ก็แล้วแต่ค่ะ น้ำยะนางนะคะ เข้มข้นลงไปเลยค่ะ จะใส่กะทิด้วยนะคะ แป๋วไม่มีใบ ป้าแป๋วไม่มีใบแมงลักเนาะผักอีตู ก็ใส่ใบมะกรูดแทนใบมะกรูดของเรากำลังแตก งามเลย เพื่อความหอมนะคะ แล้วก็ใส่หอม แค่นี้ยังน่าอร่อยแล้วเนาะถ้าสุกจะขนาดไหน มากินกับป้าแป๋วเด้อ หมกหม้อหน่อไม้เราก็เริ่มจะเดือดแล้วนะคะ ก็คนๆหน่อยนะคะหมั่นคนหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวข้าวเหนียวนะคะ จะติดก้นหม้อค่ะ ข้าวเหนียวที่เราตำเมื่อกี้นี้นะคะ หม้อนี้นะคะป้าแป๋วจะต้มจืดกระดูกหมูใส่หน่อไม้ วันนี้นะคะ เมนูหน่อไม้ กระเทียมรากผักชี พริกไทยใส่ไปเลยค่ะ เกลือ ซีอิ๊วขาว เดือดแล้วใส่กระดูกหมูไปเลยค่ะ ใส่หน่อไม้ลงไปต้มเลยค่ะ โอ้ทางนี้ก็เดือดบุบบุบบุบแล้วค่ะ สุดท้ายก็ใส่ลูกโดดเข้าไปหน่อยค่ะ นี่ก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ต้มจืดของเราก็ โอ้โห กลิ่นหอมมากเลย สลัดก็ทำเป็นเต้าหู้เย็นนะคะ วันนี้ญี่ปุ่นจะเรียกว่ายาโกะค่ะ วิธีทำนะคะ อย่างเราเปิดเต้าหู้ใหม่ๆ น้ำเขาจะมีอยู่ในเต้าหู้ ก่อนที่เราจะกินนะคะ นี่คือกระดาษ kitchen paper นะคะ เราก็นี่ค่ะ ซับให้น้ำที่อยู่ในเต้าหู้นะออกก่อนนะคะ ใส่หอมไปค่ะ ปลาโอแห้งโอกากะนะคะ โรยเข้าไป แล้วก็ขิงฝนค่ะ เวลาเรากินนะคะ เราก็เติมแค่โชยุเข้าไปแค่นั้นค่ะ นี่ก็โอเคแล้ว นี่คือเต้าหู้เย็นนะคะ มีหลายคนถามป้าแป๋วมา ป้าแป๋วก็ทำหลายครั้งแล้วแหละ ญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่ายาโกะนะคะ นิยมกินช่วงฤดูร้อนนะคะ ผักก็มีผักชีไทย ผักชีลาว แล้วก็มีใบพลูคาวนะคะ ที่ป้าแป๋วปลูกไว้เต็มเลย พลูคาวป้าแป๋วชอบกินค่ะ แล้วก็มีผักกาดขาว ไปค่ะ ไปกินกัน มาค่ะ มากินข้าวกัน ป้าแป๋วหิวข้าวแล้ว いただきます ข้าวเหนียว ไทยโนโมจิโกเมะ ไทยโมจิโกเมะ ทาเบกะตะ เทเด こうして。うん。おいしい。 <laughs> おいしい。มามาค่ะ กินกับป้าแป๋ว ป้าแป๋วหิวข้าวแล้วเนี่ย วันนี้ครึ้มๆนะคะ ฝนตกแน่ๆเลย ฝนตก 100% ค่ะ พลูคาวนี่ป้าแป๋วชอบกิน ลงทุนไปเอาจากภูเขาเลยนะคะ มาปลูกเนี่ย ที่ที่ป้าแป๋วนั่งนี่นะคะ เป็นที่ประจำของโอจังค่ะ โอจังจะนั่งกินข้าวตรงนี้ประจำ ซุปร้อนๆ ทุกคนกินข้าวกันหรือยังคะวันนี้ พริกโดด มา เผ็ดเอาเรื่อง กินคนเดียวก็อร่อยนะคะ มากินเป็นเพื่อนป้าแป๋ว <laughs> ยาโกะ ป้าแป๋วชอบกิน หอมเต้าหู้ แล้วก็หอมขิงฝนนะคะ อร่อย คิดถึงคนที่อยู่บนฟ้า คนที่อยู่บนฟ้าชอบกินมากเลย อร่อยค่ะ <laughs> กินคนเดียวก็อร่อยนะคะ ข้าวมันคือเหนียวแท้พุ่นน่ะเหนียวติดมือ สมชื่อข้าวเหนียวตัวนี้ พริกนี่เผ็ด เมื่อเช้ายังดูแดดดีนะคะไอ้นี่ครึ้มมาแล้วฝนตกแน่ๆเลย มาค่ะใครอยู่แถวนี้นะคะอยู่แถวยามานาชิโคฟุนะคะ มาแวะเอานะคะป้าแป๋วมีอาหารไทยทุกวันค่ะไม่เคยขาดนะคะอาหารไทยอาหารญี่ปุ่นค่ะมีทุกวัน ใครมาแถวนี้ก็แวะมาค่ะแวะมาเอากับป้าแป๋วนะคะ โอ้ย กินอยู่คอยังร้อง